ด้วยการสร้างสรรค์บทเรียนออนไลน์ให้มีมุมมองเสมือนจริง สื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ทำให้ไม่พลาดทุกเนื้อหาในบทเรียน สะดวก เรียนได้ทุกที่อย่างต่อเนื่อง สร้างบรรยากาศการเรียนให้สนุกสนาน แบ่งห้องเรียนออนไลน์แยกย่อย คิว แอนด์ เอ เพื่อให้เด็กๆซักถามทุกข้อสงสัยได้ทันที นอกจากนี้ เด็กๆยังสามารถใช้เว็บไซต์ Virtual School Online เป็นเว็บไซต์ส่วนตัว ทั้งทบทวนเนื้อหาในบทเรียน เตรียมบทเรียนล่วงหน้า ส่งงาน ส่งการบ้าน อีกทั้งมีสถานะแจ้งเตือน คอยเตือนทุกงานที่ต้องส่ง และบอกในข้อที่ต้องแก้ไข ครบ จบ ในที่เดียว มีห้องเรียนส่วนตัวไว้ที่บ้านได้แล้ววันนี้กับทางโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หรือติดต่อมาทาง Facebook Fanpage โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา กรพิทักษ์ศึกษา สร้างสรรค์การศึกษา สร้างสรรค์อนาคต